สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ Get กึ๋น
จึงดูตลอนทัวร์
ดูรายการคู่เลิฟตะลอนทัว
ตลอนทัวร์
ร์นี
อัน่นี้วันนี้จะเป็นไง
จังหวะบ๊อบบี้อาจจะค่อมนิดหน่อยคุณผู้ชมต้องทำใจนิดนึง
เพราะว่าเป็นเด็กพิเศษเหรอ
มัน เป็นเด็ก <laughs> เป็นเด็กที่มีความต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะอยู่ในหมวดของเด็กออทิสติกค่ะ
พิเศษเหรอ อ๋อดูแลพิเศษ <laughs> โอเคมาทำอะไร
วันนี้รายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์นะคะ เราก็จริง ๆ เป็นรายการที่ออกอากาศทางช่อง 9 ทุกวันอาทิตย์ 4 โมงอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้รายการ Get กึ๋นก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของรายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์
ไม่มีใครถ่ายเบื้องหลังให้เรา
ใช่
ไอ้แบบน่าจะเจ๋งมากเลยน่าจะดี
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมตาม Get กึ๋นมาเลย แล้วมาดูคู่เลิฟตะลอนทัวร์ทำงานกัน
เราจะ ตะลุยทำอะไร
ใช่ วันนี้แน่นอนคือเรามาที่จังหวัด
สมุทรปราการ
ใช่แล้วค่ะ เราจะพาไปเที่ยวในจังหวัดสมุทรปราการไปดูชุมชนที่เขาอยู่กันยังไง ในไม่มีถนนเนี่ยมีแต่น้ำเนี่ยทำยังไง
อาจจะเป็นเวนิสของเมืองไทยใช่ป่ะ
ใช่ใช่อ้าวไป
เวนิส
งั้นตามมา
โอเค ตอนนี้ประมาณ10 โมงแล้วเหรอเร็วจัง เดี๋ยวให้แนะนำรู้จักทีมอันนี้ นี่โจ เป็น coordinator อันนี้ต้น creative ตุ้ยเอ็มแต่เช้ามาเอ็มแต่เช้า นี่กล้อง main ก็จะมีออกกองประมาณน่าจะประมาณ10 คน ไปทุกที่ตัวสำคัญตรงนี้คนสำคัญที่สุดตรงนี้
สวยด้วย สวยที่สุด
สวยด้วย เป็นโปรดิวเซอร์ของคู่เลิฟตลอนทัวร์
สวยด้วย สวย
สวยด้วย
<laughs> สวยที่สุด
สวยที่สุดในกองเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว ไป
ตรงนี้ค่ะเราจะบอกคุณผู้ชมว่าเราอยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ 20 โลเท่านั้นเองแต่
เป็นจังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ค่ะ บรรยากาศสดชื่นอากาศบริสุทธิ์มากเลย เราก็ยังไม่บอกนะคะว่าเราจะพาไปแบบคล้ายๆทัวร์โลกร้อนเราก็จะบอกเขาว่าเราจะพาไปที่หมู่บ้านหนึ่งที่
โอ้ global warming
เราก็จะไปเริ่มต้นกันที่ท่าเรือปารี เป็นจุดว่าใครจะไปนั้นก็ต้องมาขึ้นที่ท่าเรือปารีเนี่ยค่ะแล้วก็จะมาเจอพี่กีรติซึ่งเป็นไกด์ของชาวบ้านของ
อ่าฮะ อ่า
ที่ผู้ชายเมื่อกี้
ชุมชนที่เนี่ยใช่กีรติ
ชื่ออะไรนะ กิรติ
ใช่
พี่ติ
ใช่ค่ะ แกน่ารักแกพูดเก่ง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านขุนสมุทรจีน
ชื่อว่าบ้านขุนสมุทรจีนที่
ขุนสมุทรจีน
สมุดจีน
นี่ใช่ไหมที่ไม่มีถนน
ที่นี่ไม่ว่าจะมีเงินร้อยล้านพันล้าน ก็จะต้องเดินทางโดยรถไม่ได้ เดินทางโดยทางเรืออย่างเดียว
อย่ามารวยอย่ามารวยใส่เพราะว่าต้องไปเรือหมดเลย
<laughs> ไปเรือหมดครับไปเรือทั้งหมด
จ้ะ
เรามีเรือสำหรับรับส่งนักเรียน
จ้ะ
สำหรับโดยสาร
จ้ะ
ขน ผลิตภัณฑ์จากทะเลออกมามีใช้เรือทั้งหมด
ขนของออกมาขาย
ครับ
ขนคนเข้าไปเที่ยวขน
ใช้เรือทั้งหมด
คนเข้าไปโรงเรียนในชุมชนได้หมดไปออกมาโรงเรียน
ใช่แล้ว
วันนี้โชคดีมากเลยเราเตรียมอุปกรณ์มาเยอะมากเลยน่าจะเยอะเกินไปแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าดูจากอากาศแล้วเนี่ยลมเย็นตลอดเมื่อกี้พี่ติก็บอกแล้วว่าเย็นทั้งวันแล้วแดดไม่แรงด้วยนะบ๊อบบี้แดดแรงไหมแต่ก็กลัว
ไม่แรง
<laughs> กลัวเพราะว่าบ๊อบ
แดดไม่แรง
กูดำ
บี้โดนแดดแล้วเป็นกวนอูเลยค่ะ
วันนี้โชคดีแดดไม่แรง
ใช่ใช่กิจกรรมต่อไป
ปั่นจักรยาน
ทีนี้ต่อไปก็เป็นจักรยาน
เป็นจักรยานใช่
มันมา800 เมตรแล้วนะแม่ สบายดีนะอากาศดีแดดไม่ร้อนด้วยนะวันนี้ มันใส่คุกไม่เป็น เพราะว่าไม่มีคา มันปิวออก
อันนี้มาได้ยังไม่ถึงครึ่งทาง
อันนี้ยังไม่ถึงประมาณครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงครึ่ง
อ๋อครึ่งหนึ่ง
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้ว บ๊อบบี้รู้สึกไหมว่ามันหวาดเสียวขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่กล้าหันไปมองวิวซ้ายขวา
มันเสียวมันว่าคนแบบอยากผ่าน มีคนอยากผ่าน
ได้เอาไปดู
คอนเซปต์รายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์ก็ปกติก็เป็นรายการเที่ยวกินปกติเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่มีคอนเซปต์ว่า คนพาเที่ยวเนี่ยเป็นผัวเมียกันจริงๆก็คือพี่โนแมมกับพี่บ๊อบบี้คอนเซปต์ก็คือหนึ่งเขาใส่ชุดเหมือนกันที่คนจะจำได้เนาะแต่โดยเนื้อหาจริงๆที่เราพยายามใส่เข้าไปก็คือในเรื่องของการ เวลาไปเที่ยวเนี่ย ก็อยากจะให้คนไม่ใช่แค่แตะๆไปถ่ายรูป ไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้คนว่า เวลาไปเนี่ยให้รู้สึกถึงว่าแต่ละที่ที่เราไปเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าที่เราจะไปถ่ายรูปลง Facebook อะค่ะแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อการไปเที่ยวแบบรายการคู่เลิฟเนี่ยเป็นการไปเที่ยวที่ค่อยๆทำให้คนเนี่ย ภูมิใจกับสิ่งที่เขามีอยู่แล้วหรือว่าเราไปในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเราก็จะให้เห็นความเป็นธรรมชาติจริงๆการดูแลการรักษาของคนในพื้นที่โดยที่บางทีคนดูก็จะได้เรื่องความรู้พวกนี้เข้าไปด้วยสำหรับในเทปนี้นะคะก็เป็นคอนเซปต์จริงๆเราตั้งคอนเซปต์ในใจของเราแล้วว่าเป็นทัวร์โลกร้อนก็เลือกมา ขุนสมุทรจีน ซึ่งเป็นที่ที่คนค่อนข้างที่จะรู้อยู่แล้วแหละว่าขุนสมุทรจีนเนี่ยโดนอะไรบ้าง โดนแผ่นดินหายไปวัดอยู่กลางทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันต่อยอดมากกว่าทำให้คนรู้แค่ว่าแผ่นดินเขาหายไปเขาอยู่ยังไงโลกร้อนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ชาวบ้านก็ทำโฮมสเตย์ขึ้นมา พี่นูแหม่มกับพี่บ๊อบบี้นะคะจริงๆพี่นูแหม่มเนี่ยเป็นพิธีกรมืออาชีพอยู่แล้วก็ค่อนข้างเก่งเราบอก ไปนิดเดียวเนี่ยเขาก็สามารถต่อยอดได้อยู่แล้ว ในส่วนของพี่บ๊อบบี้เนี่ย เขาเป็นพิธีกรที่ มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ซึ่งตรงนี้แหละเป็นเสน่ห์ของรายการทีวีเขาอยากรู้อะไรเขาก็ถามเขาก็แทรกตรงนี้เข้าไปด้วยคือความน่ารัก ของคู่เลิฟอะค่ะก็จะอยู่ตรงเนี้ย พี่แหม่มเขาก็จะคุมประเด็นได้อยู่แล้ว ส่วนพี่บ๊อบบี้เนี่ยจะถามแทนใจคนดูว่า อ้าวและไอ้นู่นล่ะ และอันนี้ล่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยภาษาด้วยวัฒนธรรมของเขาที่โตที่เมืองนอก เวลาเขาถามอะไรก็จะดูน่ารัก ก็เลยทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้น
ในที่สุดเราก็มาถึงตรงจุดนี้เหมือนกำลังก่อสร้างเลยพี่ติอันนี้คือ
หวาดเสียว ครับผม
ริมทะเลเลยคิดว่า
ที่ ทะเลแล้วนะ
อันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าวัด
จ้ะ ใช่
ทีนี้หน้าวัดเนี่ยสมัยเมื่อปี 2517 เนี่ย
จ้ะ
ตรงนี้เนี่ยจากตรงนี้ไปอีกประมาณ1 กิโลเมตรจะเป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลย
เป็น ท่านอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
อยู่10 กว่าพรรษาแล้วแต่ไม่ได้เป็นเจ้าวาด
อ๋อ
อยู่เป็นพระลูกวัดก่อน
อ๋อ งั้นแสดงว่าท่านจะต้องเห็นคลื่นเนี่ยมาตลอดเลยตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่
ก็ถ่ายภาพที่จับกันไว้
จ้ะหลวงพ่อจ๋าตอนหลวงพ่อมานั้นได้เดินโอ่งไหมจ๊ะ ตอนเอาโอ่งมาวาง
มาจับบัตรกันไว้
จับโอ่งไว้ให้เลย
อ๋อ
นี่แหละครับพระเส้าหลิน
นี่ ต้นตำรับ
ชาเลน
ต้นตำรับ
ต้นตำรับเส้าหลิน
ชอบจะอยู่ทำท่ามาก กังฟูแพนด้า
เดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อนนะ
นิมนต์นิมนต์นิมนต์หลวงพ่อค่ะเดี๋ยวหนูเดินตามเข้าไป
เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อก่อน